ค่ะวันนี้มาพบกับเพลงแล้วนะคะ วันศุกร์วันศุกร์ โอเคสำหรับก็มาทำห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ อย่างแรกที่ชอบนะคะจะเป็น เป็นซาลาเปา สโลว์มาก อย่างที่สอง ก็จะเป็น อืม เป็นปังคุมะ ในประมาณนี้ อย่างที่สาม เป็นพังปังแพนด้า อย่างที่สี่ ยากมาก อย่างที่ สี่นะคะ จะเป็นนี่ หลุดไปแล้ว ไม่สบาย เป็นบัชบัน ไม่สโลนะ แต่ว่า ไม่สโล แต่ว่าน่ารัก อย่างที่ห้า จะเป็นลูกบอล ลายเส้น ไม่สโลนะ โอเคส่วนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ ก็ขอท้าทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอท้าห้าทำห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ ขอท้าทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ทำตามกันด้วยนะ โอเคส่วนนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย